สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องอาหารการกินนะคะ เรารับประทานอาหารที่สุกนะคะ อย่ารับประทานเนื้อดิบนะคะ เนื้อดิบไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อควายอะไรดิบๆเลือดดิบๆหรือว่าอาหารที่เป็นสิ่งที่มีชีวิตไม่ผ่านการปรุงให้ร้อน แล้วก็รับประทานอย่างดิบๆนั้น มันมีผลเสียต่อสุขภาพนะคะ อาจจะทำให้ เจอเชื้อบางตัวนะคะ เชื้อโรคบางตัวที่ทำร้ายชีวิตของผู้ที่ชอบรับประทานอาหารดิบๆได้นะคะ เป็นห่วงจริงๆนะคะ เรารับประทานอะไรที่สุกร้อนดีกว่าอร่อยกว่าด้วยนะคะ เรากินของดิบๆเนื้อดิบปลาดิบ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าในตัวของสัตว์ที่เราเอามารับประทานนั้นน่ะมันมีเชื้อโรคอะไรบ้างนะคะ แม้แต่ผักนะคะ บางทีเราเอามาล้างเนี่ยมันก็ยังไม่หมดนะคะ บางทีนะไม่หมด สิ่งที่สกปรกไม่หมดเชื้อโรคที่อยู่ตามผักบุ้ง ผักอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นเราซื้ออะไรมาเอามาปรุงเป็นอาหารนะคะ ต้องดูดีๆ ดูอย่างละเอียดช้าสักหน่อยแต่เพื่อสุขภาพนะคะ ทำอาหารเองปรุงเองนะคะ ถ้าผู้คนที่ทำงานนอกบ้านไม่สามารถที่จะปรุงอาหารเองได้รับประทานข้างนอก ก็ให้เลือกอาหารที่ว่าเขาปรุงสุกนะคะไม่ใช่อะไรที่เป็นดิบๆเนื้อดิบๆมารับประทานนะคะพอมันเป็นโรคแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เสียชีวิตได้ ทีนี้ก็ขาด เขาเรียกว่าขาดเสาหลักของครอบครัวได้นะคะ อย่าเห็นแก่รับประทานอะไรที่ถูกใจนะคะ รับประทานให้ถูกหลักอนามัยดีกว่านะคะ คนเราอย่ากลัวความแก่นะคะ การที่คนที่ ทนฟังไม่ได้ที่คนอื่นเรียกคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย เราหลีกหนี ความแก่เฒ่าไม่ได้นะคะ ตามที่พระพุทธเจ้าสอนนะคะว่า คนเราเนี่ย มีเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องที่ทุกคนที่ต้องเกิดแก่เจ็บตาย เราอย่ากลัวอย่ากลัวคำเหล่านี้นะคะ เขาเรียกคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย เป็นคำที่สุภาพ เป็นคำที่ระบุตลอดเวลาว่าอายุของคุณนั้นอยู่ในจังหวะคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย และไปกลัวทำไมล่ะคะกับคำว่าแก่น่ะ มันแก่กันทุกคนล่ะค่ะ นะคะ ยังไงมันก็หนีความแก่ไม่ได้ ยังไงก็หนีความเจ็บป่วยตามสังขารไม่ได้นะคะ <laughs> ดิฉันก็รู้สึกแบบว่าบางคนเนี่ยไปเรียกคุณลุงคุณป้านี่ไม่ได้อะโอ้โฮเหมือนกับว่าจะให้หลอกอยู่เสมอ จะให้หลอกหลอนว่าอุ๊ยยังไม่แก่ ยังหล่ออยู่ ยังเป็นคุณที่สาวอยู่ มันบ้าหรือเปล่าล่ะคะแบบนั้นน่ะ บิดเบี้ยวมากเลย เนี่ยสังคมเดี๋ยวนี้มันแปลกน่ะค่ะ พูดจริงก็ไม่ได้ โกรธชักสีหน้า พูดไม่ถูกใจก็ไม่ได้ ชักสีหน้า นี่แหละบ่งบอกให้รู้ว่าสังคมมันเลอะเทอะ นะคะ สังคมมันเลอะเทอะ ความคิดก็เลอะเทอะนะคะ เออ ไม่รู้เป็นยังไง เออ การที่มันมีอยู่แล้วน่ะ วัยของการเรียกตามอายุ คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่เรียกสุภาพจะมากเลยทีเดียว โอ้โฮบางคนพอเรียกคุณป้าแล้วชักสีหน้าใส่เลย เรียกคุณลุงก็โอ้โฮเชิดหน้านะคะ โอ้คนเราต้องอยู่กับความเป็นจริงสิคะมนุษย์ขา ต้องอยู่กับความเป็นจริง แก่ก็คือแก่ เออเฒ่าก็คือเฒ่า มันบอกเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่น ทำเป็นรับไม่ได้บางคน โอ๊ย จะให้เรียกคุณลูกค้า แม่ โอ้อะไรกันนักกันหนา เลอะเทอะเข้าไปใหญ่แล้ว นะคะ พูดถึงเรื่องอาหารการกินนะคะ ก็ให้กินอาหารรับประทานอาหารที่สุกนะคะ อย่าสุกๆดิบๆนะคะ จะได้ไม่เจ็บป่วย จะได้ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล ระวังนะคะ เรื่องโควิดอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ได้ข่าวมาว่าโควิดก็จะกลับมาอีก อันนี้ ไม่รู้นะคะ ดิฉันพูดตามข่าวนะคะ จริงไม่จริงดิฉันก็ไม่รู้ แต่ดิฉันพูดตามข่าว แต่ยังไงก็ระมัดระวังเอาไว้ก่อนนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโรคหรือเชื้อไวรัสที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเนี่ย เราต้องกลัวไว้ก่อนนะคะ อย่าประมาทนะคะ อยู่ดีกินดี อยู่ๆก็ติดโรคนั้นโรคนี้ขึ้นมา จากการอยู่ดีกินดีก็กลายเป็นว่านอนกับที่นอนอยู่กับโรงพยาบาล เสียเวล่ำเวลาทำมาหากินนะคะ เลือกใช้ชีวิต แบบไม่ประมาทนะคะ พบเจอผู้คนแบบต้องให้สังเกตสังกาให้มากๆนะคะ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะคะ จะลำบากใจตัวเองนะ โลกมนุษย์นี้ไว้ใจใครไม่ได้นะคะ โลกมนุษย์นี้ไว้ใจใครไม่ได้นะคะ ต่อให้ หน้ากากหรือว่าสวมหน้ากากหรูหราเพียงใดนะคะ แต่ลึกๆแล้วนั้น ช่างน่ากลัวมากทีเดียว พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ